จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ วันนี้ป้านันจะมาแบ่งปันบอนสวยงามกันอีกแล้วนะ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ป้านันจะมาแบ่งปันกันอีกแล้ว พาชมก่อนเนาะวันป้านันพาชมก่อนนะ เผื่อใครชอบต้นไหนต้นอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้านันจะมาขายมาแบ่งปันบอนบอนบ้านๆแล้วก็บอนเก่าๆนะคะ แต่อันนี้มาเปิดพาชมก่อน ถ้าใครสนใจทักป้านันหลังไมค์แอดไลน์มาถามได้เลยนะคะ เบอร์โทรป้านันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลย หรือว่าใครไม่มีไลน์ก็โทรมาได้เลยนะคะป้านันรับตลอดนะคะ จ้าป้านันจะมาแบ่งปันบอน ราคาเบาๆนะคะ วันนี้หลักร้อยก็ได้นะคะ ซื้อซื้อครบห้าต้นป้านันแถมหนึ่งต้นนะคะ เท่ากับซื้อหกต้นคิดตังห้าต้นนะคะเอาเดี๋ยวป้านัน เริ่มต้นกันเลยเนาะเป็นบอนพวก บอนบ้านๆปลูกนอกตู้ได้นะคะบอนบ้านๆปลูกนอกตู้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องในตู้เนาะเพราะเขาอยู่ข้างนอกเขาก็โอเคยิ่งกัดสีสวยด้วยเขาชอบ อาอากาศข้างนอกนะคะ ต้นนี้นะคะเป็น ไกรทองประเสริฐไกรทองประเสริฐป้านันมีแบ่งให้อยู่สองต้นนะคะป้ายๆด่างๆกันอย่างนี้เลยป้านันให้อยู่ที่ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไกรทองประเสริฐนะคะหายากอยู่นะไกรทองประเสริฐนะคะใครยังไม่ได้นะคะ อ่าใครยังไม่ได้ใครยังไม่มีจัดเลยป้านันมีให้แค่สองต้นนะคะด่างๆแดงๆอย่างนี้นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปนางเสือดาวนางเสือดาวป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะนางเสือดาวป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทมีอยู่แค่ต้นเดียวนะคะ ต้นนี้เป็นม้าสีหมอกม้าสีหมอกป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะม้าสีหมอกนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะซื้อครบห้าต้นป้านันแถมต้นหนึ่งนะ อ่าต้นนี้นางอ่านางวาลีนางวาลีเขาโตขึ้นเขาจะกัดขาวชมพูนะคะสวยมากอันนี้เขาก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะเปิดเปิดมาเลย หนึ่งร้อยบาทเช่นกัน ต้นนี้นะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าง้าวกวนอูง้าวกวนอูป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะง้าวกวนอูนะคะง้าวกวนอู ต้นนี้นะคะจะเป็นโฉมปราดโฉมปราดป้านันอ่าเป็นบอนได้จำนวนน้อยเนาะอ่าโฉมปราดอ่าป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะโฉมปราดนะคะเป็นบอนเก่านะคะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายเลย โฉมปราดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อ่าต้นนี้นะคะต้นนี้น้องชื่อกุมภกันกุมภกันป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทอ่า กุมภกันป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเลย อันนี้จะเป็นบอนเก่านะคะบอนเก่าป้านันลืมชื่อเด้อมันมันนานแล้วป้านันลืมชื่อมันจะออกขาวๆนะคะก็เริ่มกัดสีชมพูมาแล้วนะคะ ป้านันให้อยู่ที่อ่า อ่าให้เท่าไหร่เนาะให้สองร้อยบาทนะคะอันนี้นะคะ เขาสวยมากเลยนะคะเขาสวยนะเป็นบอนเก่าป้านันลืมชื่อเนาะ เนี่ยมันจะออกขาวนะคะขาวชมพูกัดชมพูอ่อนๆนะคะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะป้านันลืมชื่อนะ นะต้นต่อไปต้นนี้จะเป็นอ่าหงเหิน หงเหินป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหงเหินป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทไซส์ใหญ่กันแล้วนะ อ่าต่อไปนะคะจะเป็นเสือพรานเสือพรานไซส์สูงเลยเป็นฟุตเลยความสูงนะคะใหญ่แล้วนะป้านันให้หนึ่งร้อยบาทเช่นกันแต่ก่อนป้านันซื้อแม่พันธุ์มาอ่าต้นขนาดนี้นะที่มาทำพันธุ์ต้นละห้าร้อยบาทเลยท่านผู้ชม ห้าร้อยบาทเลยตอนนี้ป้านันมาขายอยู่หนึ่งร้อย อ้าวอันนี้ไก่แก้วตาเสือไก่แก้วตาเสือป้านันก็ให้หนึ่งร้อยนะคะฟอร์มใบดกๆพุ่มๆกันเลยก็ให้หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะ อ่าต่อไปนะคะอันนี้จะเป็น นายจันหนวดเขี้ยวนายจันหนวดเขี้ยวป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะนายจันหนวดเขี้ยวนะคะให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ มีจำนวนไม่เยอะนะคะ อ่าต้นต่อไปนะคะต้นนี้จะเป็นขุนแผน ขุนแผนแล้วก็เป็นหนุมาน เดี๋ยว ป้านันยังแกะใบไม่ออกน่าจะเป็นพญาพันวังท่านผู้ชม พญาพันวังกับขุนแผนป้านันให้สองต้นนี้ร้อยห้าสิบเลย พิเศษพิเศษกันไปเลยสองต้นให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในกระถางเดียวกันนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นสีปราดสีปราดนะคะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสีปราดนะคะ ใครอยากได้รีบทักป้านันมาเลยซื้อซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะ ต้นนี้จะเป็นปลาบูทองปลาบูทองป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทเลย มีให้อยู่แค่ต้นเดียวนะคะมีต้นเดียวนะปลาบูทองนะคะ อ่าต้นนี้นะคะจะเป็นหนุมานเข้าเฝ้าหนุมานเข้าเฝ้าป้านันให้หนึ่งร้อยบาทเลยไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมยี่สิบเซนแล้วนะคะไปอัพกระถางได้เลย อันนี้นะคะจะเป็น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ป้านันลืมชื่ออีกแล้วเนี่ย เอาไว้ก่อน ถ้าใครสนใจป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบป้านันลืมชื่ออีกแล้ว แป๊บๆเนี่ย อ่า ต้นต่อไป ต้นต่อไปจะเป็นจอมทัพ จอมทัพป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ จอมทัพป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไป ต้นนี้ตะละแม่กุสุมา ตะละแม่กุสุมาป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเช่นกัน ตะละแม่กุสุมานะคะ นี่สวยๆเลยท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นบอนเก่าเลย จะเป็นหงดารุณ หงดารุณนี่จะเป็นเหมือนบอนใบไผ่นะคะ ท่านผู้ชม เป็นบอนใบไผ่เขาสวยมากเลยนะ กัดสีชมพูนะคะ อ่า ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเด้อบอนใบไผ่นะคะ หายากนะคะ เป็นบอนเก่า หายากเลย สองร้อยห้าสิบ ป้านันมีแบ่งปันให้แค่สองกระถางนะคะ ให้แค่สองกระถาง แต่ก่อนป้านันขายอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ อ่า อันนี้มารุ่นนี้ป้านันแบ่งให้แค่สองร้อยห้าสิบ มีแค่สองกระถางนะคะ มีแค่สองกระถาง อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า ไข่สายแดงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ฮองเฮา ฮองเฮาป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครอยากได้รีบทักป้านันมาเลย อันนี้จะเป็นหนุมานจองถนน หนุมานจองถนนก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครยังไม่มีก็เอาเลยนะ หกต้นห้าร้อย อ่า หก ไปซื้อห้าแถมหนึ่ง ต้องว่าอย่างนี้บางต้นราคามันไม่เท่ากันเนาะ อ่า ต้นนี้นะคะ น้องเป็นนางไหมนะคะ ป้านันขายในนามนางไหม ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทเลย ต้นนี้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์ หยดเลือดนางพิมพ์ ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเช่นกัน หยดเลือดนางพิมพ์นะคะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หยดเลือดนางพิมพ์ อ่า ต่อไปต้นนี้มณีแดง มณีแดงป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ โตขึ้นเขาแดงสวยมากเลย สวยใบใหญ่นะคะ สวยใบใหญ่ อ่า ต้นนี้จะเป็นอาทิตย์อุทัย อาทิตย์อุทัยทำจำนวนยากนะคะ เลี้ยง เลี้ยงกว่าจะโตนะคะ ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะ อาทิตย์อุทัยนะคะ อาทิตย์อุทัย ป้านันมีแบ่งให้แค่สองต้นนะคะ ให้แค่สองต้น สองต้นละสองร้อยบาทนะคะ อ่า ต่อไป ต้นนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์ สีบุรีรัมย์ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ สีบุรีรัมย์ป้านันมีมาแบ่งปันให้อยู่ที่สอง สองกระถางเท่านั้น สองกระถางเท่านั้นนะคะ สีบุรีรัมย์ใครยังไม่มีก็จัดการเลย อ้าวอันนี้ก็เป็นบอนเก่าอีกตัวหนึ่งป้านันก็ลืมชื่ออีกนะคะ น้ำพัดป้ายชื่อป้านันหลุดป้านันก็เลยจำไม่ได้เลยอ่าป้านันให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเลยบอนเก่านะคะท่านผู้ชมเขากัดสีสวยมากเลยนะคะ อ่าอันนี้นางวิชุดา นางวิชุดาป้านันขอสองร้อยบาทเอากัดสีสวยๆเป็นไม้แยกหน่อป้านันนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะนางวิชุดานะคะ สวยๆกันเลย อ่าต้นต่อไป อ่า สีเบญจรงค์ไทยสีเบญจรงค์ไทยเขาเริ่มกัดสีมาแล้วนะท่านผู้ชมเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบถ้าเขากัดสีมาเต็มที่สวยมากสีเบญจรงค์ไทยเรานะคะ อ่าต่อไปนะคะต่อไปเป็นไก่ฮาวายไก่ฮาวายป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท อ่าต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปเป็นบอนเก่าเป็นออกบอนป้ายๆนะคะถ้าเขาถูกแดดดีๆเขาจะแดงเลยนะคะอาป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะชื่อทรพา บอนเก่านะคะใครสายสะสมบอนเก่านะคะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายนะคะ ทรพาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะทรพา อันนี้จะเป็น เอ่อ ออกหลวงสุรศักดิ์ออกหลวงสุรศักดิ์ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะออกหลวงสุรศักดิ์ก็เป็นบอนที่หายากเช่นกันนะคะ ออกหลวงสุรศักดิ์ป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลย อ่าอันนี้จะเป็นสาริกาสาริกาป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสาริกานะคะกัดสีสวยมาก สองร้อยบาทกันเลย อ่าต่อมาขุนสัน ขุนสันป้านันให้สองร้อยบาทเลยขุนสันให้สองร้อยบาทต้นสูงกัดสีมาแล้วนะคะ มีหัวมีเขี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะสองร้อยบาท อ่าอันนี้จะเป็นลูกไม้ของศิลานะคะลูกไม้ของศิลาหุ้มทองป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเลย สวยมากเลยท่านผู้ชมอ่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท อ่าอันนี้จะเป็น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้านันดูชื่อก่อนไม่มั่นใจ พระ พระยาจักรีท่านผู้ชมพญาจักรีป้านันนะคะ มีอยู่สองต้นมาแบ่งปันให้สองต้นสวยงามมากเลยท่านผู้ชมเป็นบอนที่สวยมากเลยพญาจักรีนะคะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะต่อต้นต่อกระถางนะคะมีสองกระถางนะคะสวยทั้งคู่นะคะ ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ พญาจักรีนะคะหายากอยู่นะ ใครยังไม่มีก็รีบสะสมกันเลยนะคะพญาจักรีนะคะ อ่าอันนี้จะเป็น อันนี้ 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 เดี๋ยว อยู่ในกลุ่มตระกูลนกแน่เลยเนี่ยป้านันหืม อืม อันนี้จะเป็นนกสดายุหรืออะไรสักอย่าง นี่นี่นี่นกหัสดายุ อ่านี่นะคะ อันเนี้ยจำได้นกหัสดายุต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ นก นกเหรอ ให้อยู่ที่สองร้อยบาท เอาท่านผู้ชม ให้อยู่ที่สองร้อยบาท นกหัสดายุนะคะ ให้อยู่ที่สองร้อยบาท อ่า ต้นต่อไป อันนี้จะเป็น อ่า พระวิษณุ พระวิษณุป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ เป็นบอนเก่าไม้แยกหน่อป้านันนะคะ ไม้แยกหน่อนะคะ มีเขี้ยวมีอะไรติดไปนะคะ เนี่ยป้านันยังสับสนชื่ออยู่นะ อ่าป้านันก็แยกหน่อมา เอาป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มันจะอยู่ในกลุ่มตระกูลของพวกนกพวกอะไรนี่แหละ เนี่ยอ่าป้านันให้อยู่ที่ต้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะแคปได้แคปเลยนะคะ เดี๋ยวป้านันไปค้นหาชื่อตามต้นแม่ๆเขานะคะป้านันไม่ได้ปักชื่อไว้นะคะ ใครชอบต้นไหนหน้าไหนนะคะ สีอะไร แคปได้แคปเลย นี่นะคะ อ่า อันนี้จะออกเขียวจุดชมพู อันนี้ใบน้ำตาลออกจุดแบบ อ่า ยังไงออก ยังไงเรียกไม่ถูก อ่ะ ต้นนี้นะคะ อ่าป้านันให้ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนกหัสดายุป้านันให้อยู่ที่สองร้อย อ่า เดี๋ยวป้านันไปต่อนะคะ เดี๋ยวป้านันไปต่ออีก จ้า มาต่อกันเลยเนาะ มาต่อกันเลย อ่า ต้นนี้นะคะ จะเป็นบอนบ้านๆเราเนาะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีสองกระถางนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ป้านันมีสองกระถาง กระถางละหนึ่งร้อย อันนี้ที่หนึ่ง อันนี้ที่สอง เลือกเอานะคะ ว่าจะเอากระถางไหนนะ อันนี้นายทองเหม็น นายทองเหม็นต้นนี้ป้านันให้หนึ่งร้อยเช่นกัน นายทองเหม็นต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อย ใครยังไม่มีก็จัดเลยนะ กำลังเริ่มกัดสีมานะคะ อ่า อันนี้จะเป็นไก่แก้วตาเสือนะคะ ไก่แก้วตาเสือก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า ต้นต่อไปนะคะ ตะระแม่กุสุมา ตะระแม่กุสุมาป้านันก็หนึ่งร้อยนะคะ นี่จะเป็นพญาพันวังนะคะ ท่านผู้ชม พญาพันวังป้านันให้อยู่ต้นละหนึ่งร้อยนะคะ กัดสีมาแล้วนะ พญาพันวังมีหัวนะคะ เรียบร้อยเลย สวยๆกันเลย มีหัว อ่า ต้นละหนึ่งร้อยนะคะ ต้นละหนึ่งร้อย ต้นต่อไป ต้นต่อไปจะเป็นยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎป้านันนะคะ ต้นแม่เขาด่าง แต่อันนี้เราเอาไปลุ้นด่างกันเอาเนาะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า ยอดมงกุฎลุ้นด่าง อันนี้จะเป็นปีกกินนารี ปีกกินนารีป้านันสวยนะคะ ท่านผู้ชม ปีกกินนารีป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ จำนวนมันมีน้อยนะคะ หัวมันเล็กเนาะ อ่า ป้านันให้ต้นละร้อยยี่สิบนะคะ ต้นใหญ่ๆกันแล้วนะ อ่าป้านันให้ต้นละร้อยยี่สิบมาแบ่งให้แค่สองต้นนะคะไลน์นี้ป้านันแบ่งให้สองต้น อ่านี้จะเป็นพรหมฤาษีพรหมฤาษีต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะไซส์เขาใหญ่แล้วนะ มีหัวมีเขี้ยวแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงต้นใหญ่เช่นกัน ต้นใหญ่เช่นกันไปอัพกระถางได้เลยนะคะสูงฟุตหนึ่งแล้วนะป้านันให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนุมานเชิญธงนะคะ ต้นนี้ก็เออรอบแล้วอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่า กวนง้าวกวนอูป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะใบดกๆอย่างนี้นะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ยอดมงกุฎอันนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์ม่านนางพิมพ์ป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเด้อ หนึ่งร้อยบาทกำลังกัดสีมากันแล้วนะ อันนี้จะเป็นอัมพรอัมพรป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอัมพรนะคะ ใครยังไม่มีก็รีบกันเลยนะ อันนี้จะเป็นหงสุวรรณหงสุวรรณก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหงสุวรรณอ้าวเชิญธงอยู่นี้อีกต้นหนึ่งนะ ใครจะเอาต้นไหนบอกป้านันนะคะ อันนี้จะเป็นผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทรป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเลย อันนี้จะเป็น พระธาตุสีสองลักนะคะพระธาตุสีสองลักโตขึ้นเขาสวยมากเลยนะคะโตขึ้นได้สวยมากเลย แบ่งให้อยู่ที่สองต้นนะคะป้านันให้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะใครชอบต้นไหนบอกนะหนึ่งหรือสองนะคะ อ่าต่อไปจะเป็นสหัสเดชะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะป้านันแบ่งให้อยู่ที่สองต้นนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะใครชอบต้นไหนบอกป้านันเลยหนึ่งหรือสองนะคะแบ่งให้แค่สองต้น อ่าต่อไปจะเป็นนางสวหะ นางสวหะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะนางสวหะน่าสะสมกันเลยนะท่านผู้ชมไม่ค่อยมีจำนวนนะ ไม่ค่อยมีของใครนะคะป้านันให้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าให้อยู่ที่สองต้นนะคะ ต่อไปจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเป็นบอน บอนเก่าเรานะคะบอนเก่าโบราณนะคะเจ้ากรุงเดนมาร์กป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยสองต้นนะคะ อ่าวันนี้ป้านันก็จะขอแบบอ่าปล่อยเป็นบอนบ้านๆนะคะบอนบ้านๆกับบอนเก่านะคะใครสนใจต้นไหนต้นอะไรที่ว่าป้านันไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์หรือว่าป้านันไม่ได้บอกราคาก็โทรมาถามทักมาถามได้นะคะเพราะป้านันจะเอาขึ้นแค่นี้ป้านันก็พูดเหนื่อยแล้วเนาะอ่าเอาวันละพักวันละพักเนาะจะได้ทำคลิป กันบ่อยๆเนาะอ่าป้านันก็ขอ ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ว่ามาอุดหนุนป้านันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามป้านันไว้นะคะ เพื่อป้านันจะได้ทำคลิปใหม่จะได้รู้ไวทันเขานะคะ อ่าป้านันก็ขอกราบสวัสดีค่ะ